ค่ะมีส้มตำใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
เอาส้มตำ ตำไทยใส่ปลาร้านิดนิดนึงค่ะ
ใส่ปูด้วย
ไม่เอาปูค่ะ
ไม่เอาปูเอาเป็นปลาร้านิดๆ
ค่ะแล้วก็เอาข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
ทานเผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ด
นิด
เผ็ดกลางค่ะ
นิดนิดๆอ่ะโอเคโอเคทานใส่ถุงหรือทานนี่คะ
ค่ะ ทานนี่ค่ะมีคอหมูย่างไหมคะ
ฮะ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างไม่มีค่ะ
ข้อหมูย่างไม่มี
มีไก่ย่าง
อืม
มีเนื้อย่างไก่ย่าง
มีเนื้อย่าง
เนื้อย่างเป็นแบบไหนคะขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เอาเนื้อย่างให้น้องเขาดูหน่อย
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
ทานน้ำเย็นน้ำหวานอะไรไหมคะ มีน้ำสับปะรดเก๊กฮวย โอเลี้ยงลำไย
อันนี้ไข่ยังไงคะ
ขายอันนี้แก้วเล็กนี่15 บาท แก้วใหญ่ 20
15 บาท ไหนอร่อยที่สุดคะ
เก๊กฮวย
เก็ตโคยคืออะไรคะ
เก๊กฮวยแก้ร้อนใน
อ๋ออร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย
เอาอันไหนคะ
หรือว่า จะอร่อยก็น้ำสับปะรดก็อร่อย
เอาอันไหนดีคะ <laughs> โอเคได้ค่ะ
น้ำสับปะรดไหม ค่ะ
เอาเกี๊ยว
แก้วเล็ก
เล็กค่ะ
ค่ะ
ค่ะพ่อค่ะจะหวานมากไหมคะ
ใส่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ หวานพอดีพอดี
โอเคโอเคค่ะ
เอาใส่น้ำแข็งด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ นั่งเลย
ค่ะ
นี่เสือร้องไห้
อ๋ออันนี้ขายยังไงคะ
เนื้องัวจานละ100
เออ
เอาไปจิ้มแจ่ว
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะเอาหนึ่งค่ะพี่เขาบอกว่า หวานแบบพอดีพอดีแต่รู้สึกหวานมากของกินเยอะมากตอนนั้น พี่เขาแบบให้เยอะมาก ข้าวเหนียวด้วยกินแบบนี้ อืม เท่าไหร่คะ
175 บาทครับผม
โอเคค่ะอันนี้ข้าวเหนียว20 บาทใช่ไหมคะ
10 บาทครับผม
10 บาทแล้วก็ 15 ส้มตำเท่าไหร่คะ
15 บาทนี้ 50 บาทครับผม
50 บาท โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะพี่